สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์นะ แล้วก็ทุกๆเรื่องราวทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ แล้วก็ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เติมพลังของเราให้ มีพลังงานที่บวก วิตามินบวก วิตามินดีๆในทุกๆวันนะคะ เพื่อเป็นอะไรที่ขับเคลื่อนนะคะ เดินหน้าต่อไปสู่เป้าหมายและจุดหมายของเรานะคะ ทุกคนมีเป้าหมายความฝันนะคะ อยากเจอรักแท้อยากประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข เพราะว่าอะไรมันไปต่อไม่ได้นะคะ เราก็รู้แก่ใจอยู่แล้ว move on มีความสุขกับตัวเองมากๆ เคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวเองมากๆค่ะ ฮึบฮึบในทุกๆวันนะคะ ทำตัวเองให้สวย ทำตัวเองให้หล่อ ให้ดูดีมีเสน่ห์ ให้อ่อนกว่าวัย ให้สมวัยนะคะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย และพลังงานแห่งแรงดึงดูดเขาก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ ความสุขดีๆ คนดีๆ ที่เป็นเคมีที่เข้ากันค่ะ แล้วก็ศีลเสมอกัน เข้ามาหากับทุกๆคนนะคะ โอเค topic ของเราค่ำคืนนี้อยากมาส่งพลังให้กับทุกๆคนก่อนนอนนะคะ แล้วก็เป็น random เนาะ ขอเป็น random อี พี ที่หนึ่งร้อย ว้าว อี พี ที่หนึ่งร้อยนะคะ กับ topic ที่ว่าจับพลังงานความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณค่ำคืนนี้นะคะ มาส่องทุกคนก่อนนอนนะคะ อยากทำ topic random นี้จังเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิคะว่า พลังงานนะคะของทุกๆคนนะคะที่รับชม Random อี พี นี้นะคะ เรามา จับพลังงานเขาดีกว่านะคะ พลังงานจับพลังงานความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณค่ำคืนนี้นะคะ เป็นอย่างไรมาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองไม่ใช่สิ <laughs> สื่อถึงทุกๆคนเลยนะคะ ที่เราฟัง Random อี พี นี้นะ ก่อนนอนค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ ไม่รู้ว่าตอนที่อัปโหลดนี้จะดึกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการอัปโหลดจะช้านะคะ จับพลังงานความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณ ค่ำคืนนี้ค่ะ สี่เหรียญ ว้าว หวงแหน หึงหวงนะคะ กอดกุมความรู้สึก กอดกุมความคิด คำพูดบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่ในใจ แอบหึง แอบหวงคุณอยู่ในใจ ไม่อยากปล่อยให้คุณไปไหนเลยทีเดียวนะคะ เขาต้องส่องคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะ ต้องส่องอ่ะ ต้องยังไง ต้องดูรูป แล้วก็ต้องส่องแน่นอนนะคะ สี่เหรียญ ความหวงแหน ความสัมพันธ์ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพังลงไปนะคะ King of Pentacles ตัวตนของเขาเป็นธาตุดิน เป็นราชาเหรียญผู้มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองค่ะ คนคนนี้นิ่งมากๆเลยนะคะ มีความนิ่งเงียบ และแต่ก็เป็นคนที่จริงจังนะคะ มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน มั่นคงดูนิ่งๆ ดูไม่หือไม่อือ แต่มีความมั่นคงมาก บอกว่าชอบก็คือชอบ แต่ชอบอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ถึงนิ่งๆเงียบๆก็คือชอบอยู่นะคะ ไม่แสดงออกนะบางครั้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างสามารถ support ดูแลคุณได้ ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาก็ให้คุณได้ค่ะนะ ความคิดเขาเกี่ยวกับคุณคืนนี้ สามไม้เท้า คนแดนไกลของคุณ ดูสิ เขาไม่ถอยง่ายๆค่ะนะคะ มีความรู้สึกว่ารอคอยเหลือเกิน อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ เด็กถือถ้วยนะคะ รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาพบเจอกับคุณค่ะ แน่นอนตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญ ว้าว เป็นราชินีเหรียญธาตุดินเหมือนกันนะคะ เป็นธาตุดินกับธาตุไฟ จริงๆเป็นได้ทุกธาตุ สิบไม้เท้า เรามาดูซิว่า The Moon มีความอึดอัดความไม่สบายใจนะคะ ความคิดเขาเกี่ยวกับคุณค่ำคืนนี้ เด็กถือเหรียญ แต่เขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิม เขารอคอยกัน คือเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานของความรู้สึกกับคนคนหนึ่งที่เขารอคอยอยากมีโอกาสเข้ามาหาคุณนั่นเอง The Chariot นะคะ The Chariot The Empress ว้าว สิบใบพอแล้วนะคะทุกคนนะ เขาคิดถึง The Empress คนนี้ค่ะ ตัวตนของคุณ หรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ อาจจะเป็นธาตุดิน ธาตุไฟก็ได้ หรือว่าธาตุอะไรก็ได้ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ อยู่ตรงนี้มากมาย เขารอคอยการเดินทางมาพบเจอ The Empress ของเขานั่นเองนะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นธาตุดิน หรือคน หรือธาตุ คำว่าธาตุดินเป็นคนที่มั่นคงนะคะ คุณรักเดียวใจเดียว คุณมีทุกอย่างพร้อม คุณผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายนะคะ แล้วก็ ผ่านอุปสรรคในชีวิตมาเยอะแยะจนกระทั่งเป็น The Empress คนนี้ เป็น เป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง หนักแน่นมากๆนะคะ หนักแน่น เข้มแข็ง ตัดคือตัดก็คือจบคือจบเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมแต่งงาน พร้อมดูแลใครสักคนหนึ่ง เพราะว่าคุณมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นราชินีเหรียญด้วย ผู้มั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง support แล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะ คุณกับเขามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันนะคะ เป็น เป็นราชาเหรียญนะ เป็นราชินีเหรียญเลย เหมือนกับว่า เป็นคนที่เก็บความรู้สึก ไว้กับตัวเองมากๆเหมือนกัน บางทีไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยพูดอะไรกันมากอะไรแบบนี้นะคะ แต่มีพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาต้องส่องต้องมองคุณแน่ๆ The Chariot เป็นคนแดนไกล เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ พลังงานต่างชาติมีนะ The Chariot นะคะ แดนไกลของคุณคนนี้เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมาก สามไม้เท้าคือเป็นหนุ่มที่หรือเป็นสาวที่คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขารอคอยโอกาสนะคะ เด็กถือถ้วยรอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง ก็คือ The Empress คุณเป็นทั้ง The Empress ที่แบบว่า perfect แล้วก็น่ารักมากๆเลย สวยเซ็กซี่แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง คุณผู้ชายก็เป็นคุณผู้ชายที่เท่นะคะ ดูเท่ดูแมน ดูมีบุคลิกภาพดี คือทุกทุกคนมีพลังงานที่ดีหมด ทุกคนมีบุคลิกภาพนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้น สิบไม้เท้า เหมือนความรู้สึกของการแบกรับความคิดนะคะ หรือว่าปัญหาอะไรไว้ คุณอาจจะ คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเดินจากมาหรือว่านิ่งต่างต่างคนต่างนิ่งไป เพราะว่าคุณกับเขาต้องไม่เข้าใจกันด้วย เพราะเป็นขึ้น The Moon นะคะ สิบไม้เท้า การคิดมาก คิดเยอะ คิดหนักนะคะ ปกติก็เขาอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องคิดอยู่แล้วในชีวิตของเขา ในหน้าที่การทำงานของเขานะคะและ The Moon เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันก็ยังอยู่ในใจของเขา ยังคิดถึงความอึดอัดความไม่สบายใจ เด็กถือเหรียญเขารอคอยโอกาสที่จะเดินทางเข้ามาจีบคุณ รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาสัมผัส ใกล้ๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ The Empress เห็นไหมคะ The Chariot เป็นความมุ่งมั่นจริงจังมากๆ อยากเข้ามาจีบแบบไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดเลยนะคะ แม้ว่า จะอะไรจะล้มลุกคลุกคลานหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันก็จะลุยนะคะ ก็คือ The Chariot ลุยอย่างเดียว ลุยเข้ามาจีบนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปทางที่ดี เพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาจีบคุณ รอคอยโอกาสที่จะเดินทางมาพบคุณ รอคอยโอกาสเข้ามาขอพัฒนาความสัมพันธ์ และอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาต่อไปไปได้ในทางที่ดี และก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เขาต้องส่องคุณแน่นอน แล้วก็หวงแหนมากๆค่ะ หวงแหนคุณมากๆเลย The Empress คนนี้ดูสิ สี่เหรียญก็คือ กักกุมไว้ไม่อยากเสียคุณไปไหนเลย เฝ้ารอคอยโอกาสอย่างจริงจังไม่ได้มาเล่นๆ คือไม่ถอยง่ายๆนะคะ เขาต้องเขาต้องหาวิธีเข้าหาคุณนะคะ อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะ ถ้าความรู้สึกของพลังงานมันเหมือนกับว่าอยากที่จะเข้าหามากๆ แล้วก็หนักมากๆนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ไปต่อในความสัมพันธ์กับเขา หรืออะไรก็ตามแต่ whatever เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ แต่นี่คือเรามาจับพลังงานรวมความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ คิดถึงแล้วก็ยังหวงแหนเก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจเสมอ และเขาก็รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาเจอคุณนั่นเอง หรือรอคอยโอกาสที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ระหว่างคุณกับเขา เพราะมันมีเรื่องราวอึดอัดนะคะ อยู่ตรงนี้ความอึดอัด การรอคอยที่จะเดินทางมาพบเจอนั่นเองนะคะ ราชาเหรียญนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นผู้นำระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ หรือถ้าไม่เป็นผู้นำเขาก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง เขามองความสัมพันธ์แบบ จับต้องได้จริงๆ อยู่บนพื้นฐานจริงๆนะคะ จะมีปัญหาอะไรเรื่องราวอะไรต้องมาเจอกันตัวต่อตัวแล้วก็คุยกันนะคะ พูดคุยกันอะไรแบบนี้เนาะนะคะ มันจะเห็นความรู้สึกคำพูดการกระทำมากกว่านะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่นิ่งเงียบมากๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกอารมณ์ และยิ่งมีปัญหากันอาจจะต้องแบบเหมือนกับว่าปล่อยวางไว้ก่อนแล้วก็ถอยออกไป หรือ รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณมากๆอยู่นะอย่างนั้นเอง เขาอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ เพราะว่าเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ถ้าอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยสมวัยดูดีมีเสน่ห์แต่งตัวทันสมัยอยู่เสมอ เป็นคนอัธยาศัยดีพูดจาน่ารักนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นคนอาร์ตอาร์ตเป็นคนที่แบบชอบศิลปะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าชอบเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ เป็นพลังงานของแดนไกลนะคะ ต่างชาติได้นะคะ The Chariot แล้วก็เป็นดินน้ำไฟ ดินไฟนะคะ หรือจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ แน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณและยังหวงแหนคุณอยู่ ยังเก็บคุณไว้ในหัวใจมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีเรื่องราวที่อึดอัดเหลือเกิน แต่มันก็ได้แต่รอคอยโอกาสเด็กถือเหรียญ การรอคอยโอกาสที่จะเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็ได้เข้ามาหา The Empress ก็คือคุณนั่นเองนะคะ แน่นอนคำว่า The Empress นี่เป็นอะไรที่ ดีงามมากๆ แล้วยิ่งเป็นราชินีเหรียญด้วย คุณเป็นคนที่มีอำนาจต่อหัวใจและความรู้สึกเขามากๆ ยังไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปไหนได้เลยนะคะ ยังไม่ปล่อย ยังไม่สามารถละความคิดละละความรู้สึกออกไปจากหัวใจได้ได้ได้เลยจริงๆนะคะ ได้แต่เฝ้ารอโอกาส มันเป็นการเฝ้ารอคอยโอกาสทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีความอึดอัดอยู่ด้วยณตรงนี้นะ กับ Random อี พี นี้ของเรานะคะ จับพลังงานความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณค่ำคืนนี้นะคะ คุณเป็น The Empress ในใจของเขาเสมอเลย เพราะว่าคุณ คุณเป็นคนดีมาก คุณเลอค่าและคุณงดงามมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้ว่าคุณเป็นคนดีต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ สักหน่อยเนาะ ว่าอยากจะบอกอะไร Forgive and Learning อืม อยากที่จะคุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับเขาใหม่ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกซิ Romantic Feelings อยากมีความรักความ Romantic Feelings กับคุณจังเลยนะคะ <laughs> ค่ำคืนนี้นะ ดูสินะคะ อยากให้เรากลับมานะคะ เป็นอะไรที่ Unrequited Love เป็นอะไรที่แบบเป็นแรงดึงดูด หรือเป็นความรักความโรแมนติกที่ไม่สิ้นสุดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มต้นโรแมนติกกันใหม่อีกครั้งได้หรือเปล่า ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย The Empress ของฉันนะคะ ประมาณนี้ Separation มันเป็นการแยกจากที่ทรมานและคิดถึงเหลือเกินนะคะ แน่นอนมี The Moon เกิดขึ้น มีความอึดอัดเกิดขึ้นนะคะ ฉันรอเธออย่างจริงจัง ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนั้นได้กลับเข้ามาพบเจอกับเธอ แล้วก็เข้ามาสานความสัมพันธ์ เข้ามาจีบเธอไหมนั่นเอง แต่ด้วยความที่ว่าความฮึดสู้ การรอคอยอย่างจริงจังไม่ถอยง่ายๆนะคะ อยากมีโอกาสเข้ามาหาคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ You deserve love คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีค่ะ เพราะว่าคุณน่ารักมากๆ เขาอยากกลับมาปฏิบัติกับคุณแบบว่า ให้มีความสุข ให้เราสองคนมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเป็นพลังงานของความรักความโรแมนติกแล้วก็ความสุขอีกครั้งหนึ่งที่เขาต้องการ very soon นะคะ เร็วๆนี้ give your relationship a chance นะคะ อยากที่จะขอโอกาสกับคุณนั่นเอง ก็อย่างที่บอกพลังงานเป็นการรอคอยการขอโอกาส เป็นการรอคอยที่ได้เข้ามาจีบเข้ามาพบเจอกับคุณ แล้วก็ very soon นี้ด้วย อยากให้มันเร็วๆนี้จังเลย ฉันคิดถึงมาก ฉันคิดถึงเธอมากๆค่ำคืนนี้นะคะ และก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นพลังงานของการรอคอยแบบใจจดใจจ่อแบบมุ่งมั่นมากๆที่จะพิชิตเข้าหาตัวตนของคุณเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามีโอกาสเขาคงจะพิชิตเข้าหาตัวตนคุณแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น very soon ค่ะ อยากขอโอกาส อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้ให้อภัย เรามาสร้างความรักโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งแบบที่ไม่สิ้นสุดได้ไหมนะคะ Infinity แบบว่ามีแรงดึงดูดปรารถนาซึ่งกันและกันอันที่ห่างกันไปแยกกันไปนั้น ฉันรู้ว่าเธอน่ารักเธอคู่ควรที่จะได้รับความรักและอยากที่จะเป็นความรักของเธอ very soon เร็วๆนี้ได้ไหม ฉันจะขอโอกาสที่จะมาพบเจอแล้วก็จีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน พลังงานมันเป็นแบบนี้ก็อ่านไปตามแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้หวานกันมากๆแล้วนะคะ มดก็ไต่ต่อมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนในค่ำคืนนี้กับ Random อี พี ที่หนึ่งร้อย จับพลังงานความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณค่ำคืนนี้ให้ส่งก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ